คำเตือนช่องบ้านหวยรวยเบอร์เป็นเพียงผู้นำเสนอข้อมูลตัวเลขเท่านั้น ไม่ส่งเสริมให้นำไปเล่นลอตเตอรี่ผิดกฎหมาย ให้นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลากดิจิทัลออนไลน์ของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องบ้านหวย Home Huay ในวันนี้จะนำเสนอแหล่งรวมเซียนนักคิด คู่มือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน้าปกประกอบไปด้วยเฮงร้อยล้าน หวยที่เด็ดรับเงินล้าน รวมพลังสมองเซียนให้ความรวยแม่นยำต้องเซียนนักคิดเท่านั้น มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ซองเด่นสวยยอดเดี่ยวบนล่าง ซองเซียนเอกบนล่าง ซองหนุ่มไวยทองบนล่าง ซองนักคิดเงินล้าน ซองบาบาสู ซองตัวเดียวอาจารย์โชคดีรวย ซองล้างหนี้ปลดภาระ ซองเฮงบนล่าง ซองธนูแดง ซองแฟนจ๋าสั่งลุย วี ไอ พี ซองมาจอยกัน ซองท้าพิสูจน์อาจารย์บอยแมน ซองห้าห้าห้ารวยเป็นล้าน ซองคิดถึง ซองเต้าซับ ซองตีใหญ่ ซองตระกูลใหญ่ ซองผู้อย่างรู้เหนือใต้ ซองรวยเด่นบนล่าง ซองตัวเดียวสวยบน ซองเสี้ยวนาที ล่าง ซองจันแดง ซองห้าวเฉิน ซองเซียนประเสริฐ ซองตัวเดียวบน ซองราคา ห้าพัน อาจารย์ฟันธง ซองคุณบอกมา ซองเปรี้ยงล่าง ซองท้าลองล่าง ซองเซียนหนุ่ม ซองเหลือเฟือ ซองอาจารย์ดีเสมอ ซองติดลมล่าง ซองเสือป่าแม่นล่าง ซองบอกหวย ซองรวยสมใจ ซองตัวเดียววิ่งล่างนอนนอได้เลย ซองวิ่งบนร้อยเปอร์เซ็นต์ ซองคู่โต๊ดบนพ่อจำเริญงามทรัพย์ ซองหลักหน่วยล่างหลักสิบล่าง ซองเลขสดดัง ซองลุงจำเริญล่าง ซองพ่อไม้ ซองเทพมือหนัก ซองแมวสวา ซองล็อกหนุ่มใหญ่ ซองนางพญาคนป่า ซองม้าเหล็ก ซองพญานาคเลขเด็ด ซองยุนฮึด ซองรักหน่อยนะ ซองเอาไปรวย ซองล็อกวงล้อนำโชคถล่มเจ้ามือ ซองรวมโชค ซองรวยทั่วหน้า ซองมาตามสัญญา ซองส้มหล่น ซองเจาะลึก ซองสอเทพบัญชา ซองตึงลี่ ซองรวยสมใจ ซองเติมเต็ม ซองฤาษีตาไฟ ซองเชี่ยวชาญพารวย ซองเพชรน้ำหนึ่ง ซองเทพเศรษฐี ซองโชคลาภ ซองออดท้ารวย ซองวัวแดง ซองเลขทองคำ ซองล็อกล่าง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาให้รับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ